สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูยุ้ย ยมาพรพุทธชาติ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูยุ้ยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการหารที่มีตัวหารสามหลัก และการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การแก้โจทย์การหาร คือการนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลัก โดยเริ่มหารในหลักทางซ้ายมือ แล้วจึงหารในหลักถัดไปทางขวามือ ค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ หกหมื่นแปดพัน หารด้วย สองร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ถ้าเด็กๆสังเกตจะเห็นได้ว่าตัวตั้งมักอยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวเสมอ และตัวหารมักอยู่นอกเครื่องหมายหารยาวนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำหลักการหารตัวเลขได้หรือไม่คะ เราจะหารตัวเลขทางฝั่งซ้ายมือไปทีละหลัก จนหมดจำนวน ดังนั้นเราจะเริ่มจาก สองร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้เท่ากับ หก ซึ่งก็ไม่มีนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็จะใส่ศูนย์ลงไป และขยับตัวถัดไปทางฝั่งขวามือเป็น หกสิบแปด สองร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้ หกสิบแปด ซึ่งก็ไม่มีอีกเช่นกันค่ะ ให้ใส่ศูนย์ลงไปค่ะ และขยับตัวถัดไปทางฝั่งขวามือเป็น หกร้อยแปดสิบ สองร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้เท่ากับ หกร้อยแปดสิบ หรือได้ใกล้เคียง หกร้อยแปดสิบ แต่ห้ามเกิน หกร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สองร้อย คูณจำนวนเต็ม สาม นั่นเองค่ะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกร้อย นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีค่าใกล้เคียง หกร้อยแปดสิบ แต่ไม่เกิน หกร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ผลลัพธ์แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้มาลบกันค่ะ จะได้เท่ากับ แปดสิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ ดึงศูนย์ตัวถัดไปทางฝั่งขวามือลงมาค่ะ จะได้เท่ากับ แปดร้อย นั่นเองค่ะ สองร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้เท่ากับ แปดร้อย ถูกต้องแล้วค่ะ สองร้อย คูณสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ แปดร้อย นั่นเองค่ะ นำผลลัพธ์ที่ได้มาลบกันค่ะ ลบกันแล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ดึงศูนย์ตัวถัดไปทางฝั่งขวามือลงมา จะได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ สองร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้ ศูนย์ ถูกต้องแล้วค่ะ คูณ ศูนย์ นั่นเองค่ะ นำผลลัพธ์ที่ได้มาลบกันค่ะ ก็จะได้ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เราจะสรุปตอบได้ว่า หกหมื่นแปดพัน หารด้วย สองร้อย มีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบ นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ วิธีการตรวจคำตอบ เราจะนำผลลัพธ์ที่ได้มาคูณด้วยตัวหารนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบที่ได้จะได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าเด็กๆคิดถูกต้องนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย ห้าร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำเราก็จะได้ว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า อยู่ในเครื่องหมายหารยาว และตัวหาร ห้าร้อย จะอยู่นอกเครื่องหมายหารยาวนั่นเองค่ะ ห้าร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้สอง ซึ่งก็ไม่มีนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็ใส่ศูนย์ลงไปค่ะ และขยับตัวเลขไปทางฝั่งขวามืออีกหนึ่งจำนวน จะได้ว่า ห้าร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้ ยี่สิบสอง ซึ่งก็ไม่มีอีกเช่นกันค่ะ ให้เด็กๆใส่ศูนย์ลงไปค่ะ ขยับตัวถัดไปเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ห้าร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้ สองร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งก็ไม่มีอีกเช่นกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆใส่ศูนย์ลงไปค่ะ และขยับตัวถัดไปทางฝั่งขวามืออีกเช่นเคยค่ะ เป็น ห้าร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้เท่ากับ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ เอาใกล้เคียง สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ แต่ห้ามเกินนะคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ได้ สี่ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น ห้าร้อย คูณจำนวนเต็ม สี่ จะได้เท่ากับ สองพัน นั่นเองค่ะเด็กๆ นำมาลบกันค่ะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ให้ดึงตัวหารที่อยู่ทางฝั่งขวามือที่เหลือถัดไปลงมาค่ะ จะได้เท่ากับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ห้าร้อย คูณจำนวนเต็มใดแล้วได้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เอาใกล้เคียงแต่ห้ามเกินนะคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ห้าร้อย คูณจำนวนเต็ม สี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ จะมีผลลัพธ์เท่ากับ สองพัน นั่นเองค่ะ นำมาลบกันค่ะ ลบแล้วจะได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้นเราจึงสรุปตอบได้ว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย ห้าร้อย ได้ สี่สิบสี่ เศษ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นั่นเองค่ะเด็กๆ วิธีการตรวจคำตอบ เราจะนำผลหารคูณตัวหารและบวกตัวเศษจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆสังเกตจะเห็นได้ว่าตัวอย่างที่หนึ่งเป็นการหารแบบลงตัว และตัวอย่างที่สองเป็นการหารแบบไม่ลงตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ครูยุ้ยจะพาเด็กๆไปหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหารกันต่อนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หกร้อยยี่สิบเจ็ด หารด้วยดาวเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เด็กๆสังเกตสิคะว่ามีอะไรที่แตกต่างจาก เพื่อน นั่นก็คือสัญลักษณ์รูปดาวนั่นเองค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์รูปดาวนี้จะแทนตัวไม่ทราบค่านั่นเองค่ะเด็กๆ อาจจะเป็นดาว วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หรืออาจจะเป็นตัวอักษรในภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะเด็กๆ ดังนั้นให้เด็กๆรู้ไว้ว่าตัวไม่ทราบค่ามักจะไม่ใช่ตัวเลขนั่นเองค่ะเด็กๆ วิธีทำ เนื่องจาก หกร้อยยี่สิบเจ็ด หารด้วยดาว จะได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ดังนั้นจะได้ว่าดาวหาได้จาก หกร้อยยี่สิบเจ็ด หารด้วย ห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นดาวจะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ จำนวนนับที่แทนดาวก็คือ สิบเอ็ด นั่นเองเด็กๆ ตอบเลยค่ะว่าจำนวนนับนั้นคือ สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง สามเหลี่ยมหารด้วย ห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบเก้า วิธีทำ เนื่องจากสามเหลี่ยมหารด้วย ห้าสิบ จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า จะได้สามเหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบเก้า คูณ ห้าสิบ สามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ จำนวนนับที่แทนสามเหลี่ยมก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ เด็กๆ ตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้ครูยุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ